อันนี้เครื่องสกรีนนะครับมือสอง ยี่ห้อคีเวลนะครับเป็นของประเทศไต้หวัน ขนาด 80 คูณ 60 เซนนะครับพื้นที่สกรีน ก็มี ปรับระบบอัตโนมัติหรือแบบ manual ทำทีละใบก็ได้ปรับ speed ช้าเร็วได้